อ่ะทุกคนนี่มีแฟนคลับถามเข้ามานะคะว่าต้นพันธุ์หนามดำเนี่ยมีกิ่งกระโดงหรือเปล่าควีนโอตอบตอนนี้เลยค่ะว่ามีค่ะ แต่ว่ามันน้อยมากๆเลย ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะคะว่ากิ่งกระโดงของหนามดำเป็นยังไง แล้วก็กิ่งข้างเป็นยังไงมาค่ะ ลักษณะของกิ่งกระโดงนะคะ ก็จะคล้ายๆของหมอนทองเลยค่ะ ก็คือว่ามันแตกยอดแตกกิ่งออกไปในรอบด้านนะคะเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังก็คือเป็นแบบพุ่มกลมๆก็คือเหมือนกิ่งกระโดงทั่วไปเลย แล้วก็ลักษณะใบของเขาก็จะเขียวเข้มนะคะ สมบูรณ์ถ้าเปรียบเทียบในแปลงเพาะทุเรียนทั่วไปเนี่ยค่ะกิ่งกระโดงจะมีน้อยมากๆเลยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของแปลงเท่านั้นเลยค่ะ แล้วก็อย่างด้านข้างของควีนโออันนี้ค่ะจะเป็นกิ่งข้าง ซึ่งกิ่งข้างก็จะคล้ายๆของหมอนทองเวลาแตกเนี่ยเขาจะแตกออกด้านซ้ายด้านขวาเป็นหน้าแบนนะคะจะไม่มีแบบที่มันกลมๆอะค่ะก็คือแตกออกไปซ้ายกับขวา เวลาที่โตขึ้นแล้วอะค่ะกิ่งเขาก็จะแตกกิ่งก้านสาขาออกไป แล้วก็จะหันปรับตามแสงแดดนะคะมันก็จะมีโอกาสที่มันจะเป็นพุ่มเป็นกลมได้อะค่ะ ทีนี้เนี่ยถามว่าแล้วเลือกซื้อกิ่งกระโดงหรือกิ่งข้างดีกว่ากันควีนโอจะบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ กิ่งกระโดงก็ได้กิ่งข้างก็ดี แต่ขอให้เลือกต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงก็เรียกว่าลำต้นสมบูรณ์นะคะ ใบเขียวเข้มแตกยอดดี แล้วก็กิ่งก้านสาขาของเขาเนี่ยคือมั่นคงอะค่ะไม่เลื้อยไม่เอ็นไม่ผอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงแล้วอะถ้าดูแลดี ถ้ารดน้ำใส่ปุ๋ยเข้าใจธรรมชาติของเขาไม่ว่ากิ่งกระโดงหรือกิ่งข้างก็สามารถเติบโตได้ดีค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ควีนโอไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย